ความแค้นของคุณทักษิณมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่า <laughs> วันนี้เนี่ยมันถูกเด็ดปีกขนาดนี้ถ้าเกิดคุณทักษิณยังคิดว่าเป็นพยัคฆ์ติดปีกเนี่ย ก็จะต้องโดนเผาอีกครั้งพอลุยไปแล้วมันเจอไฟพอลุยไฟแล้วมันไหม้ไปทั้งลูกทั้งพ่อ
เชื่อว่าออกมาแล้วจะปรับบทบาท
ผมว่าถ้าเกิดติดคุก1 ปีนี่มันทำให้คนคิดได้เยอะนะ ติดคุกวันเดียวก็ทำให้คนคิดได้เยอะแล้วเพราะฉะนั้น
ไม่คิดว่าออกมาจะแรงกว่าเดิม ปลดแล้วทีนี้ไม่มีอะไรมา
ผมว่าไอ้ความแค้นของคุณทักษิณมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่า <laughs> วันนี้เนี่ยมันถูกเด็ดปีกขนาดนี้ นะครับการออกมามีอิสรภาพอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมว่า หลายคนที่ผมรู้ว่ารู้จักแล้วติดคุกแล้วออกมาเนี่ยอิสรภาพมันโล่งอกละ มันไม่ได้ต้องการอย่างอื่นละ คุณทักษิณออกมาเนี่ยถ้าเกิดคุณทักษิณยังคิดว่าเป็นพยัคฆ์ติดปีกเนี่ย ก็จะต้องโดนเผาอีกครั้งหนึ่งอาจารย์
อ๋อคือพอผ่าน เหตุการณ์นั้นมาแล้วมันจะเรียนรู้ว่า อย่าทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงจะต้องกลับเข้าไป
อาจารย์ธนพรศรียังกุลบอกว่าคุณทักษิณเป็นนกฟีนิกซ์คือฟื้นขึ้นมา <laughs> ยูวายูพักเป็นนกฟื้นขึ้นมาแต่จริงๆเนี่ยไฟที่มันเผามันยังอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทักษิณคิดว่าตัวเองจะเป็นพยัคฆ์ติดปีก เป็นฟีนิกซ์กลับขึ้นมาแล้ว มามีบทบาทครอบคลุมการเมืองไทยได้อีกเนี่ย ผมว่าท่านจะโดนอีกรอบ
เดี๋ยวโดนเผาอีก
โดนอีกรอบหนึ่งนี่พูดด้วยความไม่มีอคติเลยนะพูดด้วยความหวังดีแล้วข้อวิเคราะห์ผมอาจจะผิดแต่ว่าผมคิดว่าผมเชื่อว่าคุณทักษิณฉลาดผมคิดเสมอผมไม่เคยคิดว่าคุณทักษิณเป็นคนที่ไม่ฉลาดเป็นคนที่ผมคิดว่าแกฉลาดเพียงแต่ว่าบางทีความมั่นใจตัวเองสูงคิดว่าตัวเองทำได้พอลุยไปแล้วมันเจอไฟพอลุยไฟแล้วมันไหม้ไปทั้งลูกทั้งพ่อ วันนี้ผมคิดว่าเป็นบทเรียนสำคัญแล้วถ้าท่านกลับมานะกลับมาแบบ ในสไตล์รัฐบุรุษนะ คือยังไม่ได้มีคนยกย่องแต่มาในสไตล์ที่ว่าฉันมาต่อไปนี้ฉันจะทำเพื่อสาธารณประโยชน์ทำมูลนิธิ ไปบรรยายแล้วก็มีอาจจะมีพรรคการเมืองที่ฉันสนับสนุนนักการเมืองรุ่นใหม่ดีๆมา
แต่ไม่ออกหน้าขนาดนี้
ไม่ออกหน้าขนาดนี้แน่นอนพรรคการเมืองมันต้องใช้ทุนแล้วใครจะมีทุน ถูกไหมฮะถ้าทุนตระกูลชินวัตรครอบครัวชินวัตรยังสนับสนุนอยู่พรรคมันก็อยู่ได้
ครับ
นะครับและให้นักการเมืองดีๆเขาพัฒนาขึ้นมานักการเมืองเก่าๆคุณหมอชลน่านศรีแก้วคุณสุทินคลังแสงคุณจตุรนต์ฉายแสงบวกกับนักการเมืองใหม่ๆเพื่อนลูกคุณแพทองธารที่ไปอยู่อะ
ทำใหม่ได้
ทำใหม่ได้
เอางี้เดี๋ยว ผมลาคุณผู้ชมหน้าจอทีวีเนี่ย